สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ วันพิเศษ แต่ไม่มีมันมันไม่มีดอกเข็มนะอ้วนเนาะ
ค่ะหนูไปเอาที่โรงเรียน
ฮะอืมปกติเขาจะ
เอาเซนเซมาใส่
ใส่ดอกเข็มแล้วก็ ยาแพทย์แล้วก็ดอกมะเขือ นี่นะ ก็เทียนแล้วก็ธูป เมื่อเช้าตาแถนป่นปลานะทุกคน
ขอตังไปโรงเรียนหน่อยค่ะ
อืมเอามา
สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ ค่ะ
ไปรถกูมาแล้ว เขาเอาเบนซ์มาอยู่บน เอาเบนซ์จะนะ
ไม่ใช่
อืม
ดูแม่ บี เอ็ม นะ
อืม
บี เอ็ม ซื้อขนม
อืม บีเอ็มจอมป่วน นี่ คุณขอกินข้าว เวลากินข้าวนะร้องนะ อืม <laughs> แต่ตอนเอาให้นะไม่ค่อยอยากจะกินเลย จะคัดกินแต่อาหาร เออมาขี้อาหารนะเนี่ยฮะ ตอนกินเนี่ยแอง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 ขอแล้วขออีก เออทำตาปิบปิบ หืม หืมอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว เจ้ากาแฟไปไหนแล้ว หืม กินขึ้นมาได้ไหม เอ้า <laughs> ขอได้เฮ้ย อืมอ้อนแล้วอ้อนอยากกินข้าว อืม เจ้าโซดา ได้การมากเลยนะพาขึ้นเขาในสุดยอดเลย เจ็บอยู่เหมือนกัน แต่วันนั้นได้ใส่กระเป๋านะ เพราะว่า หญ้ามันรกเอ้ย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 กวนเขาตลอดละตัวเองอ่ะ เจ้ากาแฟจะตัวใหญ่นะ เริ่มออกแล้วนะหน่อไม้ไร่นะทุกคน อีกหน่อยเดือนหน้านี้ก็จะออกเยอะนะแต่ช่วงนี้ยังไม่ออกนะคะทุกคน ก็ ก็จะมีอยู่อะไรนะเขาเรียกว่า ร้อยกอออกกอหนึ่งนะตอนนี้นะทุกคนร้อยกอเลยนะ ฟังนะไม่ใช่ว่าสิบกอออกกอหนึ่งนะร้อยกอออกกอหนึ่ง ก็จะเป็นกอที่ออกแต่หัวปีหน่อย นะ เดี๋ยวจะไปหาตื่มพอแถนวันนี้จะไปหาตื่มที่สวนไม่รู้มันจะได้ไหม ดู มะนาวยิ่งกว่าลูกเขียวหวาน มันก็เป็นคนละพันธุ์เนาะ อ่ะ นั่งรอกินข้าว นั่งท่า เจ้าว่านั่งท่า กินอิ่มก่อน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ มาอยู่ตรงที่หน้าบ้านช่างใหญ่นะคะเนาะ ก็สุดใจหาย จะหายเพราะอะไรนะทุกคน โหย มองมาแล้วแบบ ไม่เหลือแล้วนะคะไม่เหลือเลยนะทุกคน โอ้ย ไปทีละอ่า ส่วนทีละส่วนนะทุกคน เนาะก็ ของอดีตช่องใหญ่นะคะของคุณกินั่นเองนะทุกคนเห็นแล้วก็ ใจหายจะหายวาบนะคะ เนาะเพราะว่าเราก็เคยอยู่ด้วยกัน เนาะเคยทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันนะคะเนาะตอนที่อยู่ที่สีกอนะคะแต่ก็ตรงตอนนี้ก็คงจะเหลือแค่อดีตนะคะ เหลือแค่ความทรงจำที่ดีๆนะที่เราเคยมีให้กันแล้วก็เคยอยู่ด้วยกันในจุดจุดนี้นะคะ ยังดีนี่ที่ยังเหลือสายฟาดนะทุกคนนี่ ยังเหลือนะคะสองผัวเมียสวนยางเนาะ ยังอยู่ตรงนี้นะคะไม่งั้น โอ้ยสุดจะเหงาสุดจะว้าเหวเลยทุกคน หมดเลยนะถ้าช่างตั้มกับพอลลี่ กลับไปอยู่กกตูมนะคะแต่เพื่อนก็คงจะไม่กลับเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็น่าจะเป็นแบบ เป็นที่มั่นคงถาวรแล้วเพราะว่าบ้านแก อยู่ที่นี่มันก็ สะดวกสบายเนาะ ในการที่จะ ทำอะไรหลายๆอย่างเช่น จอดที่จอดรถจอดเรือมันก็กว้างนะคะเนาะ สะดวกสบายเนาะก็ อ่ะยังดียังดีที่เหลือสายฟาดอยู่กับเรานะทุกคน นี่นะมองมาเห็นตรงนี้แล้วโห นี่ค่ะ เหลือแต่หอยทุกคน เหลือแต่หอยกับความทรงจำ ที่จะอยู่กับเราไปจนชั่วลูกชั่วหลานเนาะ เราก็ ขอ เก็บสิ่งดีๆนะคะ เก็บความทรงจำที่ดีๆที่มีไว้ ในสีกอเนาะ ที่เราเคยอยู่ด้วยกันที่เราเคย มีกิจกรรมร่วมกันนะคะหลายๆคนนะคะเนาะตอนนั้นที่อยู่ในสีกอเนาะก็จะมีกิจกรรมนะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมตรงของร้านของคุณกินะคะเนาะ อ่าซึ่งอ่าเป็นตรงนี้อ่าส่วนด้านหน้านะก็เอาไปก่อนแล้วนะคะช่วงช่วงก่อนนู่นนะคะแล้ววันนี้ก็มาเอา ส่วนตรงนี้ไปก็คือเป็นร้านกาแฟข้างล่างเนาะแล้วก็เป็นดาดฟ้านะคะชั้นดาดฟ้านะตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ก็คงจำได้นะคะวันนี้ก็มาเอาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็โล่งโจ้งเลยนะทุกคนโล่งนะ หมดเลยนะคะไม่เหลือนะ เหลือแต่มานั่งอันนี้แหละทุกคน เนาะเพื่อนก็ คงจะเอาไปขยายร้านนะคะที่ บ้านนะแฟนคุณกีนั่นเองนะคะเนาะก็น่าจะประมาณนั้นก็ อย่างว่าล่ะค่ะอยู่ที่ไหนก็เป็นคนที่นั่นเนาะ เราอยู่ที่นู่นก็ อย่างคุณกีก็ไปอยู่บ้านแฟนเนาะก็ เป็นคนบ้านนั้นแหละนะคะทำมาหากินนะทุกคนก็สู้เพื่อปากท้องของทุกคนของแต่ละคนนะคะเนาะก็ไม่ว่ากันนะทุกคนก็มีภาระหน้าที่นะต้องดูแลนะคะเนาะแต่ก็ ยังอดใจหายไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะสิ่งดีๆที่เคยอยู่ในซีโกเนาะ แต่ก่อนก็จะมารวมตัวรวมพลกันอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าบ้านช่างใหญ่แล้วก็เดินข้ามมาตรงนี้นะ แต่ชิ้นส่วนด้านหลังตัวนี้นะคะ อ่าไม่ทราบว่าเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเพื่อนจะมาเอาไปด้วยไหมนะคะหรือว่าเพื่อนจะเอาไว้ตรงนี้เนาะ นะคะเอาไว้ให้ คนที่มากรีดยางตรงนี้หรือว่า จะมาทยอยเอาไปอีกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเนาะเราก็ไม่ได้มาดูตอนที่เพื่อนทำการยกทำการย้ายกันไปนะคะเนาะก็อ่ะนะขอให้ กิจการงานของคุณกินะคะราบรื่นนะคะธุรกิจนะคะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะเฮงๆปังๆนะคะ เนาะก็ ถึงจะย้ายไปนะคะแต่ ความทรงจำที่ดีก็ยังอยู่กับพวกเรานะคะชาวซีโกนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน